ประเทศลาวสร้างแคมเปญไม่รับเงินตราต่างประเทศ ทำไมคนไทยเข้าใจยาก หรือว่าคนลาวสับสนกับแคมเปญของตัวเอง สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่น้องสองฝั่งลาวไทย สวัสดีครับพี่น้องไทยที่อยู่ประเทศไทย แล้วก็พี่น้องไทยที่อยู่ต่างประเทศ สบายดีเด้อพี่น้องลาวที่อยู่ประเทศลาวและอยู่ทุกมุมโลกที่เห็นคลิปของบ่าวต้นอยู่นะตอนนี้เนาะ มื้อนี้เป็นวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนนี้ก็บ่าวต้นอัดคลิปอยู่ตอนนี้ก็ สิบสองโมงยี่สิบนาทีเนาะ ซึ่งบ่าวต้นก็เลิกงานเป็นที่เรียบร้อยทุกคนเนาะ บ่าวต้นก็มีคลิปเสียงจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าพี่น้องของบ่าวต้นเองนี่แหละที่อยู่ฝั่งประเทศไทย เพิ่นก็เป็นคนที่มีความรู้และก็เรียนสูงคนหนึ่งที่บ่าวต้นเคารพนับถือ ก่อนอื่นหมดก็ขอบคุณขอบคุณที่ส่งคลิปเสียงมาให้บ่าวต้นออกมาเผยแพร่ในที่สาธารณะ เพื่อให้พี่น้องไทยพี่น้องลาวได้ฟังนำกันว่าแคมเปญของอ่าคนลาวที่แบบว่าสร้างแคมเปญบ่รับเงินตราต่างประเทศ เพิ่นบอกว่าแคมเปญนี้เป็นแคมเปญที่บ่ชัดเจน บ่แม่นว่าคนไทยเข้าใจยาก แต่คนลาวทำให้ชาวโลกสับสนกับแคมเปญของตัวเอง หลังจากฟังคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต้นเฮ็ดคลิปต่อๆไป ไปฟังคลิปนำกันเลยทุกคน สำหรับคลิปนี้บ่าวต้นจะขอลาไปเนาะ ให้พี่ให้น้องไปฟังคลิปเสียงนำกัน จากผู้ฮู้จากประเทศที่เพิ่นพัฒนาแล้ว จากคนที่มีการศึกษาในระดับหนึ่งเลยแหละทุกคนเนาะ เพิ่นเว้าเก่ง เพิ่นฉลาดกว่านายกบางประเทศอีกบ่ต้นว่าเนาะ ไปฟังคลิปนำกันทุกคนไป
ว่าเออทำไมมันชักจะบานปลายไปกันใหญ่ คือเอ่อเรื่องเกี่ยวกับเอ่อแคมเปญหรือว่าคอนเทนต์ที่พี่น้องชาวสปปลาวทำเกี่ยวกับการรณรงค์การใช้เงินกีบเนี่ยนะครับ ก็พอมีพี่น้องชาวไทยไปเอ่อเตือนนะครับ ก็พี่น้องชาวลาวก็มาอธิบาย แต่ว่าพิธีอธิบาย อันนี้ผมฟังมาตามความหมายนะครับ เพื่อเอ่อเพื่อไม่อยากให้พี่น้องชาวไทยได้เข้าใจผิด อันนี้ก็ผมฟังเอาตามความหมายที่พี่น้องชาวสปปลาวอยากจะเอ่ออธิบายให้ฟังนะครับ เขาก็อธิบายว่าที่จริงแล้วก็คือจุดมุ่งหมายก็คือเขาอยากจะรณรงค์ให้เอ่อคนในประเทศลาวนั้นใช้เงินใช้เงินกีบ และเป็นการบังคับเอ่อนักท่องเที่ยวหรือว่าคนต่างชาติที่เข้าไปในประเทศลาว ก็คือก็ทำเป็นคอมคอมเพเอ่อคอมเปญแคมเปญโทษทีครับทำเป็นแคมเปญที่เพื่อเป็นการขู่ว่างั้นเถอะหรือว่าปรามไม่ให้เอ่อนักท่องเที่ยวหรือคนต่างชาตินั้นเอาเงินไปใช้กระจัดกระจายในประเทศก็คือ ก็จุดมุ่งหมายก็คืออยากจะให้ นักท่องเที่ยว ชาวไทยหรือว่าชาวต่างประเทศเนี่ยนะครับเวลาเข้าไปในประเทศลาวนี่ก็คือจะต้องแลกเงินตั้งแต่ ธนาคารที่ที่ด่านเลยแล้วจึงจะเอาเงินกีบไป ใช้จ่ายในประเทศลาวอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่ทีนี้แล้วทำไมคุณจะต้องไปทำ แคมเปญแบบนั้นให้มันยุ่งยากทำไมล่ะครับก็ทำไมคุณไม่รณรงค์บอกว่า ต่อไปนี้นะชาวต่างประเทศทั้งหลายนักท่องเที่ยวทั้งหลายที่คุณจะเข้ามาในประเทศลาวของเรานะ ขอทำอย่างนี้ว่าต่อไปนี้เราคนลาวทั้งประเทศ จะขอรณรงค์ไม่ใช้เงินตราต่างประเทศเลยไม่ว่าจะเป็นสกุลไหนๆสัญชาติไหนๆก็ตามเพราะฉะนั้นขอแนะนำให้คนต่างประเทศที่นำถือเอ่อเงินตราสกุลอื่นที่ไม่ใช่เงินเงินกีบให้แลกที่ธนาคารที่ถูกต้องตามธนาคารของรัฐบาล ไม่ต้องมาแลกในตามร้านต่างๆที่อยู่นอก เอ่อนอกนอกเขตนะครับก็เอ่อแลกที่ด่านที่ ที่ก่อนที่จะเข้ามาในเมืองก่อนที่จะเข้ามาใช้ตามชุมชนของคนลาว แล้วคุณก็มาใช้เงินกีบได้อย่าง สบายๆ คุณออกแคมเปญอย่างนี้ไม่ดีกว่าเหรอครับ ใช่ไหมก็เอาตรงๆเลยก็บอกว่าต่อไปคนชาวต่างชาติก็ไม่ต้องเอ่อ ใช้เงินตราสกุลอื่นแล้วต่อไปคนเราเราจะขอรณรงค์ก็คือขอให้ในประเทศเราใช้เงินกีบโอเคครับถ้าเป็นแบบนี้เราเข้าใจครับเราก็จะได้แลกกัน กันตั้งแต่เข้าไปในด่านเลยเข้าไป ด่านตมหรือเข้าไปในโรงแรมอะไรต่างๆที่มีจุดธนาคารที่แลกอยู่ในตัวเมืองนะครับอยู่ในเวียงจันทร์อยู่ในตามด่านแรกๆที่จะเข้าไปในประเทศเรา เพราะ ทั่วโลกเขาก็ทำกันอย่างนี้ครับเออแล้วทำไมคุณจะต้องไปตั้งเรทราคาให้มันยุ่งยากทำไมแล้วเผอิญว่าไอ้ตั้งเรทราคานี้ ไม่ว่าเอ่อเงินหยวนไม่ไม่เห็นบอกเลยว่าเรทราคาเท่าไหร่คุณเจาะจงมาที่เงินบาทไทยก็มันก็ส่อให้คนเขาเอ่อคนไทยเข้าใจนะครับเพราะนักท่องเที่ยวส่วนมากก็เป็นนักเอ่อนักท่องเที่ยวไทยไม่ใช่เหรอครับ เพราะฉะนั้น ก็เป็นไปได้ที่คนไทยจะต้องเข้าใจว่าคุณมาเอาเปรียบนักท่องเที่ยวจริงไหม ถ้าคุณบอกตั้งแต่แรกคุณทำให้มันเคลียร์ชัดเจนตั้งแต่แรกก็โอเคครับ เอ่อไอเรื่องของการที่คุณจะรณรงค์ให้ คนในประเทศลาวและคนที่จะเข้าไปในประเทศลาวนั้นใช้เงินกีบก็ทุกทุกประเทศเขาก็ทำกันอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าลาวเนี่ย ก็เป็นประเทศเดียวละมั้งที่ผมรู้จักมานี่ก็ใช้เงินตราหลายสกุล ก็ใช้กันมาจนชินแล้วแต่จะมาหักดิบหัก ด้ามพร้าเอางอเอากำปั้นทุบดินแบบนี้แต่คุณก็ใช้วิธีการที่ผิดไงครับถ้าคุณบอกตั้งแต่แรกว่าต่อไปนี้เราจังหวัดนี้เอ่ออย่างเช่นจำปาสักปากเซ ต่อไปนี้ใครจะเข้ามาจำปาสักปากเซ ก่อนจะเข้ามาในถิ่นนี้ก็ขอให้แลกเงินกีบมาตั้งแต่หน้าด่านซะเพราะว่าต่อไปนี้คนชาวชาวจำปาสักปากเซนั้นจะไม่ใช้เงินสกุลอื่นไม่ว่าจะเป็นสกุลใดๆทั้งสิ้นโอเคครับอย่างนี้ถือว่าเป็นที่เข้าใจครับเออแล้วผมเชื่อว่าคนไทยถ้าจะเข้าไปก็คงจะแลกเงินตั้งแต่ด่าน แล้วก็ไป ไปแลกให้มันถูกต้อง แล้วก็ในด่านตาม ร้านหรือว่าธนาคารที่แลกก็เอาตามเรทราคาที่เป็นสากลที่เป็นมาตรฐานของธนาคารโลกโอเคครับแบบนี้เข้าใจครับถูกต้องเลย นะครับแล้วคนไทยก็จะไม่งงครับแต่คุณไปทำแคมเปญเพื่อที่จะตั้งกฎเรทราคา แล้วคุณก็จะมาอ้างว่าเราเราทำขู่เฉยๆจะไปทำขู่ทำไมล่ะครับ มันมันมันเป็นวิธีการที่ เอ่ออาจจะเจตนาดีก็จริงแต่มันมันมีวิธีการอื่นที่ดีกว่านั้นที่นุ่มนวลกว่านั้นด้วยซ้ำไปนะครับและอันนี้เผอิญว่าที่คุณเขียนออกมานี่คือเจาะจงเรทราคาแค่เงินดอลลาร์กับเงินไทย ทั้งๆที่จริงประเทศของคุณก็ต้องการเงินดอลลาร์กับเงินไทยเพราะอะไรครับเพราะในประเทศสปป.ลาวนั้นนำใช้สินค้าอุปโภคบริโภคจากไทยเพราะฉะนั้นคุณจำเป็นจะต้องต้องการเงินบาทในปัจจุบันนี้ประเทศสปป.ลาวก็ผิดเบี้ยวเอ่อผิดนัดชำระหนี้อยู่แล้วนะครับตอนนี้ยังขอผ่อนชำระหนี้กันอยู่เพราะฉะนั้นเงินบาทเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งแต่ว่า เงินบาทนั้นมันจะต้องเข้าไปกองคลังกองกลางของรัฐบาลประเทศไม่ใช่ไปอยู่กระจัดกระจายตามบ้านต่างๆอ่าโอเคครับเข้าใจ แบบนี้ถ้าคุณทำแบบนี้คุณประกาศตั้งแต่แรกเลยว่าต่อไปประเทศลาวเอาจำปาสักเป็นโมเดลก็ได้แขวงจำปาสักเป็นโมเดลก็ได้ก็คือ ใครจะเอาเงินสกุลอื่นมาชาวจำปาสักปากเซจะไม่ใช้ เงินสกุลอื่นเลยจะไม่รับเงินสกุลอื่นเลยโอเคครับ แต่คุณไม่ต้องมาตั้งเรทหรอกนะครับซึ่งการตั้งเรทมันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้ว ไม่มีประเทศไหนก็ทำนะครับอยู่ที่ประเทศไทยไม่ว่าจังหวัดหนองคายอุดรที่คุณเข้ามาก็ไม่มีแหล่งที่จะมาแลกเงินได้นะครับต้องเป็นธนาคารที่เป็นของรัฐบาล เป็นได้รับจดลิขสิทธิ์อนุญาตจากรัฐบาลแล้ว เท่านั้นตามร้านค้าอื่นๆไม่มีครับแต่ว่ามีสปป.ลาวนี่แหละมีร้านค้าแลกเงินกระจัดกระจายไปทั่วเลยไร้ระเบียบวินัย แต่แล้วคุณก็จะมาตั้งเรทราคากดต่ำแบบนี้ซึ่งมันไม่ถูกต้อง แล้วจะทำให้คนไทยไม่เข้าใจว่าคุณโกงได้ยังไงแล้วคุณจะมาบอกว่าคนไทยเข้าใจยากไม่ใช่ไม่ใช่เข้าใจยากพวกคุณแหละทำให้มันยุ่งยากซะเองนะครับ แล้วสาเหตุนี้แหละทำไมคนไทยบางทีก็เออผมก็ต้องขอโทษแทนคนไทยด้วยนะครับแต่บางทีมันก็เหลืออดจริงๆนะครับที่คนไทยอาจจะมองว่าตำหนิใช้คำแรงว่าลาวโง่ ก็วิธีการทำคุณมันก็โง่จริงๆนะครับ ถ้าคุณบอกตั้งแต่แรกเลยว่าเออถ้าใครจะมา จำปาสักปากเซก็ขอทำเป็น จังหวัดหรือว่าเป็นแขวงที่เป็นโมเดลเป็นต้น เป็นต้นตำรับเป็นต้นแบบ ต่อไปแขวงอื่นจังหวัดอื่นในประเทศลาวก็จะพลอยใช้เงินกีบกันหมดเลยจะไม่ใช้เงินตราอื่นก็โอเคครับแล้วคนที่จะคนต่างชาติที่จะเข้าไปใน เขตนั้นๆก็จะได้เตรียมตัวแล้วก็จะได้แลกเงินตั้งแต่นั้นไปและจะไม่เอาเงินสกุลอื่นไปเลยคนไทยก็เอาเงินบาทแลกตั้งแต่แรกไปก็จบครับ แล้วคุณจะไปตั้งตามร้านค้าเรทอื่นทำไม ทั้งทั้งที่จริงแล้วไอ้ตามร้านค้าที่แลกเงินนั้นก็ไม่รู้ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องก็ ก็ไม่รู้นะครับอันนี้ผมก็ไม่ทราบ แล้วเท่าที่ทราบมาก็คือแม้กระทั่งมีรถของหลวงของรัฐบาลของสปป.ลาวก็ไปใช้เรทนี้ด้วย เท่าที่ทราบมาแล้วนะครับมีมีคนไปแจ้งมาแล้ว รถเอ่อเป็นเป็นรถตู้หรือรถแวนสีเขียวๆใช่ไหมครับ นะก็บอกว่าเรทราคาเอ่อหนึ่งหนึ่งบาทต่อสองร้อยห้าสิบกีบ แสดงว่า หน่วยงานรัฐกรรัฐบาลเป็นใจด้วยเนี่ยครับแสดงว่าตั้งใจโกงตั้งแต่รัฐบาลนี่ที่จริงแล้วเนี่ยนะครับมาตรการแบบนี้ชาวบ้านไม่ควรจะมาเป็นผู้เอ่อออกมา ว่ากันเสียเองนะครับมันต้องเป็นหน่วยงานรัฐบาลทุกที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการเงินการคลังเป็นคนมาออกมาตรการและชี้แจงแคมเปญนี้และเป็นคนพาทำแคมเปญนี้ไม่ใช่ชาวบ้านไม่ใช่พ่อค้าแม่ค้าแน่นอน ไม่ควรนะครับไม่ควร นั่นแหละครับถ้าถ้าถ้าคุณทำ ชัดเจนตั้งแต่แรกก็ไม่น่ามีปัญหาครับ คนไทยก็เข้าใจดีว่าคนไทยก็รู้เข้าใจว่าที่จริงแล้วก็ควรจะรณรงค์ที่จะให้ประเทศลาวนั้นใช้เงินกีบไม่ต้องใช้เงินอื่นในการจับจ่ายใช้สอยภายในประเทศซึ่งประเทศอื่นเขาก็ทำกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับ ก็มีประเทศลาวประเทศเดียวนี่แหละ เพิ่งมาตาสว่างกันอีตอนค่าเงินกีบมันอ่อนลงแล้วก็อยากจะรณรงค์ให้เงินกีบมันมีค่าโดยเฉพาะคนในประเทศก็ควรจะให้ค่าก่อน ก็สมควรทำครับที่จะให้ ประเทศลาวนั้นใช้แต่เงินกีบแต่วิธีการที่คุณจะมาตั้งเรทค่าราคาเพื่อ แลก ในเรทที่ต่ำกว่ามาตรฐานแล้วก็ยังมาบอกว่าที่จริงก็เป็นการบีบบังคับให้ นักท่องเที่ยวต้องไปแลกในตามธนาคารที่ถูกต้องเอาแล้วก็คุณก็พูดตั้งแต่แรกเลยว่าก็ ขอเชิญนักท่องเที่ยวหรือขอประกาศให้นักท่องเที่ยวทราบต่อไปก็คือไม่ต้องมาเอาเงินอื่นมาแล้วคนลาวจะไม่รับแล้ว ก็คือ ไม่ใช่ว่าไม่ไม่ไม่ต้องการเงินตราต่างประเทศนะครับแต่ว่าอยากให้เงินตราต่างประเทศมันเข้าถูกช่องทางก็คือเข้าไปใน ตามธนาคารต่างๆซึ่งมันก็ไปอยู่ในธนาคารของหลวง ธนาคารธนาคารกลางของประเทศแล้วประเทศก็จะได้มีเงินตราต่างประเทศเอาไว้ชำระหนี้หรือเอาไว้ไปซื้อของเวลามาซื้อที่ประเทศไทยที่ไปซื้อที่จีนหรือไปซื้อที่อื่นก็มีเงินดอลลาร์ไปซื้อ ครับก็เป็นอันเข้าใจอย่างนี้ แต่วิธีการทำของคุณมันทำผิดแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นการแก้ตัวแก้ต่างหรือเปล่าที่จริงจะใจมายอมรับผิดขอโทษพี่น้องชาวไทยก็สิ้นเรื่องครับขอโทษแล้วก็บอกว่าจะเปลี่ยนระบบวิธีการใหม่แต่ผมคิดว่า ไม่รู้นะครับ ผมอาจจะมองในแง่ร้ายไปก็ได้ว่ากลัวเสียฟอร์มหรือเปล่าพอเดินผิดพลาดก็มาแก้ต่างถูๆไถๆแถไปสีข้างถลอกแบบนี้ผมว่ามันไม่ work ครับ แล้ว แล้วก็ยังมีจะมีการเดินหน้าแคมเปญอันนี้ไปอีกก็ลองดูสิครับนี่แค่ออกแคมเปญมาแค่ไม่กี่วันยังไม่ถึงสัปดาห์ค่าเงินกีบอ่อนลงอีกถ้ายังจะทู่ซีดื้อดันทุรังจะทำต่อไปก็ ก็ไม่รู้จะบอกว่ายังไงดีแล้วนะครับอันนี้ก็บอกด้วยความปรารถนาดีต่อพี่น้องชาวสปป.ลาวนะครับก็บอกมาตรงๆสิครับว่าเออให้แลกตั้งแต่หน้าด่านเลยก็สิ้นเรื่อง ไม่จำเป็นจะต้องมาใช้มาตรการในการกำหนดเรทค่าราคาเอาเองแบบนี้ซึ่งมันก็ผิดกฎหมาย นะครับ ถ้าเป็นประเทศอื่นไม่ได้แล้วนะครับเขาตามไปถึงร้านเลยร้านไหนเป็นคนแรกนะครับแล้วตั้งค่าราคาแบบนี้นะครับโดนจับติดคุกแน่นอนนะครับแต่ทำไมในสปป.ลาว เอ่อผมเห็นเอ่อ ยูทูบเบอร์คนหนึ่งชื่อว่าน้องฟ้าใช่ไหมครับสาวลาวใต้ในต่างแดนอะไรนะครับก็มาแก้ตัวแทนชาวสปป.ลาวบอกว่าก็รณรงค์อยากให้ทุกคนที่เข้ามาในประเทศลาวทำให้มันถูกต้องตามกฎหมายเอาก็คุณไปสนับสนุนพ่อค้าแม่ค้าที่ทำผิดกฎหมายซะเองอ่ะแล้วก็คุณจะมาพูดดูดีได้ยังไง นะครับคุณก็แสดงที่คุณคุณพูดแบบนี้ก็แสดงว่าคุณสนับสนุนให้พ่อค้าแม่ค้าทำผิดกฎหมายทำไมคุณไม่ไปตำหนิ ไม่ไปปรามคนประเทศเดียวด้วยกันก่อนนะครับว่าไอ้สิ่งที่คุณทำน่ะมันผิดกฎหมาย แต่ว่าเวลาหันมาบอกทางชาวต่างประเทศก็บอกไปเลยว่าคุณอย่าทำผิดกฎหมายอีกเลยก็ขอเชิญให้คุณไปแลกที่หน้าด่านมาก็จบครับแค่นี้ง่ายนิดเดียวเอง ใช่ไหมแล้วทำไมคุณจะต้องมาทำอะไรมันซับซ้อนแล้วมัน ทำให้คนอื่นเขามองคุณว่าเป็นดูโง่ไปหมดเลยนะครับแล้วก็สมควรที่เขาจะด่าว่าโง่ด้วยนะครับเพราะมันทำผิดวิธีครับอ่าก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ